แต่น้องเก้าคะน้องเก้าจะแก้ปัญหายังไงคะในเมื่อมีคนเขาชอบเอาไปเมาส์มอยแล้วก็ไปพูดว่าเก้าเนี่ยเป็นผู้จัดการปัญหาเยอะ detail มากพอยกโทรศัพท์ไปจะคุยนักเรื่องศิลปินในสังกัดเก้าเรื่องเยอะมากเก้าจะว่ายังไง
ถ้าก้าวยากถามหน่อย วันนี้เทปแรกจะมาได้ยังไงคะอาจารย์
อ๋ออ่ะเดียนเดียนขอยืนยันกับคุณผู้ชมนะคะคุณผู้ชมเจ้าค่ะเดียนได้รับเกียรติจากคุณเก้ามากเลยค่ะไม่ได้ยุ่งยากไม่ได้วุ่นวายอะไรเลยนะคะรายการของเดียนเล็กๆอย่างนี้เดียนยังได้รับเกียรติและเดียนไม่เชื่อนะคะว่าคุณเก้าจะเป็นคนติดต่อยากและเรื่องมากโอ้ยเดียนการันตีค่ะคุณเก้าค่ะ
ค่ะ <laughs> ไม่คือเราเราเรารู้สึกว่า จะจะจะยุ่งยากไปทำไม เพราะว่าอย่างที่บอกเลยค่ะว่า ถ้าเราเราคุยกันไว้ เราทะเลาะกันก่อนเริ่มงาน
ค่ะ
ดีกว่ามาทะเลาะกันหน้างาน
เวลามีคนมาเสนอบทบาทอะไรก็ตามในละครหรือภาพยนตร์ผู้จัดการจะต้องเป็นคนพิจารณาบทก่อนใช่ไหมคะว่ามันเหมาะกับลูกของเราหรือไม่
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ คือเราก็ต้องอ่านทั้งหมด แล้วเราก็จะส่งให้ให้เด็กเราอ่านแล้วเราก็ของเก้าเนี่ย
เหรอ
เราจะมีกันสองเคส เคสแรกคือ
ค่ะ
เราจะคุยกันก่อนว่า ว่าเออหนูมีความคิดเห็นว่ายัง ว่ายังไงอยากเล่นหรือเปล่า แล้วก็เก้าก็จะเป็นคนอ่าน
อืม
แล้วเก้าก็จะวิเคราะห์ว่าอยากให้เล่นหรือไม่อยากให้เล่นเพราะอะไร
อ๋อ
แล้วเราจะคุยกัน อันนี้คือเคสแรกกับเคสที่สองบางเรื่องที่เราเคยเห็นมาแล้วรู้แล้วว่ามันดีอยู่แล้ว แล้วเราชอบเราก็จะบอกว่าอันนี้คุณแม่ขอใช้สิทธิ์ขาดว่าเอาเถอะลูกรับเถอะหรือว่าอันเนี้ยขอใช้สิทธิ์ขาดว่าอย่าเลยมันมันมันจะไม่ดี
เออ เก้าก็มีขวางเหมือนกันใช่ไหมเขาไม่ใช่หมอหมายความว่ามันได้เงินเท่านั้น
ไม่มีเพราะว่าท้ายสุดเราก็เขาก็ต้องต้องฟังเรา เพราะว่าเราก็ต้องทำหน้าที่ของเรา ไม่อย่างนั้นเขาจะถ้าเกิดเขาต้องตัดสินใจเองเขาก็คงไม่จ้างเราไว้เหมือนกัน เพราะเราก็ต้องมีหน้าที่ใช้ประสบการณ์ของเราแล้วก็มุมมองของเราในการแบบช่วยตัดสินใจค่ะ
เหรอคะ น้องเก้าคะน้องเก้ามี detail เยอะไหมคะเวลารับงานอย่างเช่นอ๋อถ้าเป็นใหม่ ดาวิกานี่อาหารเช้าจะต้องโรงแรมห้าดาวนะคะขึ้นเครื่องบินจะต้อง first class นะคะแล้วก็เวลาลงจากรถเสร็จเรียบร้อยเนี่ยอย่าให้เดินนะคะมีกรวดมีทรายรองเท้าของน้องใหม่พังค่ะ
อันนี้มีตลกมากเลยนะคะอาจารย์ มีข่าวมาว่า เก้ามีข่าวมาเหมือนพูดว่าเขาไม่พูดชื่อ แต่เขาก็คือจงใจทำให้รู้เหมือนเหมือนว่าเป็นเก้ากับน้องอะไรเงี้ยจนคนเข้าใจว่าเป็นเก้ากับน้อง
ค่ะ
ตลกมากว่าหาว่าเก้า อ่าหาว่าเก้า request อ่าเครื่องบินในประเทศให้น้องใหม่หรือว่าจะต้องเดินทางด้วย first class
ก็ใช่ฉันจะได้ยินฉันได้ยิน
เก้าเลยถามว่าในประเทศมันมี first class ไหมคะอาจารย์ คือก่อนที่จะเขียนเนี่ย
อืม
ช่วยคิดนิดนึงก่อน แล้วก็คิดให้มันว่ามันเป็นไปได้มันเป็นความจริง ไม่ใช่ว่าแบบเขียนว่าเก้า request บิน first class ในประเทศมันมีไหมอ่านแค่นี้ก็รู้แล้วว่ามันไม่จริงอ่ะอาจารย์
นั่นน่ะสิ
แล้วก็คือ แล้วบางบางทีอย่างเงี้ย บางคนก็ใช้อำนาจในทางที่ผิดเป็นเป็นเพื่อนกับใครอะไรยังไงใครฝากอะไรมาให้เขียนเพราะบางทีเรื่องราวมันเกิดขึ้นมันมีเป็นมันเป็นขบวนการที่มันที่เขาต้องทำเพราะว่าเขาอาจจะเคยเสียผลประโยชน์กับทางน้องใหม่ไป
เออ
เขาก็อาจจะแบบมีเพื่อนเป็นนักข่าวหรือมีใครแล้วเขาก็มาทำแผนกัน
เออ ก็พูดง่ายๆฝากเขี่ยกัน
อะไรอย่างนั้นค่ะอาจารย์
ฝากสุมไฟกันอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ใช่แต่ว่าท้ายสุดเราก็เลือกที่ว่าเราเราก้าวก็คุยกับน้องว่าเราเลือกที่จะไม่ให้น้ำหนักกับคนพวกนี้แล้วใช่
มีแต่ว่าข่าวว่าข่าวว่าเขาพูดว่าเมาส์กันว่า
ใช่ เมากันว่าแมงเมาเล่าว่า
น่าจับตบนะอีพวกเนี้ยนะมาข่าวพันอย่างเงี้ยพี่ไม่เคยทำแบบนี้เลย
ค่ะ <laughs> ค่ะ
แม่พูดเหตุผลหมดเลยเออน้องเก้าคะแม่ถามหน่อยสิคะ
ค่ะ
เก้าเป็นคนที่ต้องมีความอดทนสูงมากเลยนะคะกับการทำงานแบบนี้มีแต่คนโน้นคนนี้เมาส์มอยหนูจนกระทั่งหนู อาจารย์สงสารหนูนะนี่จากใจจริง
ค่ะ
หนูเอาความสตรองมาจากไหนคะ
จริงๆแรกๆก็รับไม่ได้นะครับพอเวลามีข่าวแรกๆแต่แค่ว่าพอเวลาน้องมีปัญหาหรือเรามีปัญหาเรารู้สึกอย่างเดียวว่าเราจะไม่ทิ้งกัน ตอนวันที่วันที่เราเจอข่าวกันเนี่ยเรากับเราสองคนจะรู้กันใจว่าวันนั้นเราจะไม่ไม่กลับบ้านก้าวจะนอนบ้านเขาเราจะอยู่ด้วยกันอยู่เป็นเพื่อนกันทั้งคู่เพราะเรารู้ว่า
อืม
ถ้าเราทิ้งกันไปคนหนึ่งกลับไปบ้านนอนไม่หลับหรอกเครียดแต่ว่า ถ้าเราอยู่ด้วยกันอย่างน้อยอย่างน้อยอะนอนก็บ่นกันไปบ่นบ่นให้อีกคนนึงฟังอีกคนนึงก็ฟังแล้วก็ปลอบใจกันและกันแล้วก็อยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า นั่นแหละค่ะอาจารย์มันมันก็เขาเรียกว่าไงเราก็เราต้องไม่ให้ไม่ให้ราคากับคำพูด ไม่ให้น้ำหนักกับคำพูดของคนอื่น
แต่บางทีการที่เราต้องนั่งอยู่ด้วยกันสองคนอุตส่าห์ตั้งใจทำงานนะคะไม่เห็นแก่เหน็ดแก่เหนื่อย
ค่ะ
อยากสร้างผลงานแต่เวลาโดนด่ามันไม่เป็นธรรมเลยนะคะที่โดนกันทั้งคู่และยิ่งบางครั้งน้องก็ไม่รู้เรื่องรู้ราวมาด้วยกลายเป็นว่าเธอเป็นคนสร้างเรื่องให้น้องโดนด่าบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ แต่ท้ายสุดแต่ท้ายสุดเก้าเชื่อว่าเรื่องพวกนี้เวลามันก็จะพิสูจน์เองว่า ว่ายังไงก็คืออยากให้คนพิสูจน์รอรอเวลานิดนึงว่าอย่างใหม่ ดาวิกาก็ดังขึ้นมาได้ด้วยด้วยผลงาน
เราให้กำลังใจซึ่งกันและกันยังไงคะ
มีผู้ใหญ่หลายท่านนะคิดคิดอย่างอย่างแม่ตือคุณแม่ตือ
อืมอ่ารู้จักค่ะ
คุณแม่ตือก็จะบอกบอกว่า จำไว้ลูกถ้าเครียดมากมีอะไรกลับไปบ้านเปิดสมุดแบงค์
เปิดสมุดแบงค์
แล้วเราก็จะดีใจหายเหนื่อย
อ๋อนั่งนับเงินเล่น
ใช่แล้วก็ต้องท่องไว้อย่างเดียวว่ายิ้มแล้วสวยยิ้มแล้วรวย อะไรอย่างเงี้ยอย่างบางคนมาแนว hardcore เลยผู้ใหญ่บางคนก็บอกบอกว่าเราจะทำยังไงได้กับคนที่เขาเกลียดเราถ้าเขาเกลียดเราเราจะให้ทำยังไงทางเดียวก็คือบอกเขาว่าให้เขาไปตายสิเพราะเราเราก็ต้องอยู่นี่เราจะให้ทำไงคุณเกลียดฉันฉันต้องไปฆ่า
อ๋อ ก็ไปตายซะไป
ฉันต้องไปฆ่าตัวตายใช่ไหมไม่คุณต้องไปตายเองเพราะเรายังอยู่ อันนี้ก็มีผู้ใหญ่แนะนำ <laughs> ถูกไหมครับมันก็
<laughs> เออก็เก๋นะคะ
มันก็เก๋
ไม่แคร์ค่ะ
แล้ว มันมันก็มีแต่บางคนก็บอกว่าเราก็ต้องรับไว้เพราะว่าเราก็ต้องทำตัวเป็นน้ำไม่เต็มแก้วถ้าเมื่อใดก็ตามที่เราเป็นน้ำเต็มแก้วเทอะไรไปก็ล้นออกแต่ถ้าเรายังเป็นน้ำอยู่ อยู่ค่อนแก้วเทไปทีละนิดเราก็จะรับรับรับมาเราก็เลือกรับแต่สิ่งดีๆมันก็จะได้แต่สิ่งดีๆที่มีไว้
โอ้ไม่คิดเลยนะคะว่านั่งคุยกับน้องเก้าวันนี้แล้วน้องเป็นคนที่มีวุฒิภาวะเป็นผู้ใหญ่แล้วก็มีความคิดความอ่านมากมากนะคะเออน้องเก้าคะอาจารย์ถามหน่อยสิคะชีวิตส่วนตัวส่วนตัวของหนู
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เวลาหนูเหงาเหงาหนูมีใครบ้างไหมคะช่วยฮัมเพลงข้างห
หนูมีเพื่อนเยอะแต่ว่าหูนูเพื่อนหนูเป็นผู้ชายทั้งนั้นนะคะอาจารย์เพราะหนูเรียนประจำชายล้วนหนูจบ
ผู้ชายจริงๆเหรอคะ
หนูจบวชิราวุธนะคะอาจารย์
เอาเหรอ
ใช่ค่ะ
อุ้ยแม่ไม่เชื่อนะคะ
จริงๆคือหนูเรียนประจำชายล้วนมาแล้วก็เพราะฉะนั้นทำถามว่าบางทำไมชีวิตเราถึงบางอย่างมีขั้นมีตอนเป็นมีเป็นระเบียบเพราะว่าเราถูกฝึกมาอย่างนั้นเราถูกฝึกมาเกือบจะกึ่งกึ่งทหารแล้วว่าอาจารย์ถูกไหมคะเราเรียนโรงเรียนเป็นมหาดเล็กมาอย่างเงี้ยเราก็จะแบบ
เหรอคะ
เราก็จะใกล้ชิดกับเรื่องเกี่ยวกับในรั้วในวังแล้วก็เรื่องของแบบระเบียบต่างๆมันก็มีผลมาให้ทำให้ชีวิตเนี้ยเราทำทุกอย่างเป็นไปตามขั้นตอนเป็น process ทั้งหมด
แควนล่ะคะ
แฟนไม่มีเลยค่ะอาจารย์
อ้ายหนูจะอยู่ได้ยังไงคะมันไม่เหงาวิเวกเหรอคะ
อาจารย์หนูก็เหมือนสุนัขทำหมันพอหมาตอนเสร็จปุ๊บหนูก็ตัวอ้วนขึ้นแล้วหนูก็ไม่มีอารมณ์ทางเพศแล้ว
อุ้ยทำไมหนูพูดอย่างนั้นพูดจริงหรือพูดเล่นคะ
<laughs> จริงๆอาจารย์เลี้ยงสุนัขอาจารย์น่าจะทราบนะคะพอเวลาตอนเสร็จนางก็หมดตายด้านแล้วหนูก็
ไม่เป็นนะคะเดี้ยนตอนแล้วมันก็ยัง
<laughs>
<laughs> น้องก้าวขาเออประทานโทษนะคะยังมีเออเปเปอร์ซองเซิงผู้ชายไหมคะ
ค่ะ ไม่หนูไม่ใช่หนูไม่ใช่นามสกุลซองเฮเคียวค่ะ <laughs>
หรือมีห้องครัวประจำเป็นของตัวเอง
หนูซองอยู่แค่ ชีวิตนี้ตอนนี้ซองอยู่มีพ่อแม่ครับครอบครัวแล้วก็ซองลูกๆซองกันบ่อยมากเนี่ยซื้อของให้กันไม่มีวันหยุดหย่อนเลยค่ะคือ
เหรอคะ
เราเรียนรู้กันเป็นการเป็นผู้ให้แล้วเราก็จะได้เป็นผู้รับกลับมาแล้วก็จะให้กลับไปแล้วก็จะรับกลับมามันเลยไม่หยุด
อืม น้องก้าวคะปีนี้นะคะไม่ทราบว่าน้องใหม่ดาวิกากับน้องเฟิร์นจะมีอะไรใหม่ๆให้คุณผู้ชมบ้างคะ
ค่ะ ก็ว่าปีนี้ก็จะมีความหลากหลายมากขึ้น
ค่ะ
จากจากปีที่ผ่านมาซึ่งของเด็กของเก้าเนี่ยก็จะพยายามให้ให้เขารับงานหลากหลายรูปแบบอย่างปีนี้น้องใหม่ก็จะมีมาในบทของนางโชในชายไม่จริงหญิงแท้ใช่ไหมคะก็เป็นความใฝ่ฝันเพราะว่านางอยากเป็นตุ๊ดเด็กนางก็จะได้ความเป็นตุ๊ดเด็กของนางได้เป็นประโยชน์ก็คือการอยากเป็นนางโชว์ไปนางก็จะได้เปลี่ยนบทบาทบ้าง
อืม เออค่ะ
ค่ะแล้วก็น้องใบเฟิร์นก็จะมีมีซีรีส์ที่กำลังจะแบบว่าเปิดกล้องก็จะเป็นเกี่ยวกับบทบาทใหม่ๆที่ที่ที่น้องอาจจะเคยเล่นเมื่อตอนสมัยสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักที่การเป็นแบบคล้ายๆเป็นนักเรียน
อืม อื
น้องก็จะได้กลับมาเล่นอีก
ม
แล้วก็จะทำได้มีอีกบทบาทอื่นที่มันแบบว่าแปลกตามากขึ้นค่ะ
งานพรีเซนเตอร์งานโฆษณาตุ้มๆใหญ่ๆมีรอคิวใช่ไหมคะ
พรีเซนเตอร์ก็ยังมีอยู่เหมือนเดิมคิดว่าลูกค้าเหมือนเดิมก็ยังจะสนับสนุนทางเก้าและน้องๆเหมือนเดิมค่ะ
เหรอคะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณเกล้าวิกรมมากนะคะ
ค่ะ
ที่อุตส่าห์มานั่งคุยกับอาจารย์ยิ่งศักดิ์นะคะขอบคุณมากค่ะ
ได้ค่ะ ขอบพระคุณอาจารย์เช่นกันค่ะ
แต่สำหรับคุณผู้ชมนะคะวันพรุ่งนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะห้ามพลาดค่ะคุณเกล้าจะมานั่งคุยที่นี่กับลูกสาวคนโตนะคะน้องใหม่ดาวิกาค่ะมาฟังอีกหนึ่งมุมมองของน้องใหม่นะคะดูความสวยและความน่ารักและความสามารถของเธอห้ามพลาดนะคะพรุ่งนี้รายการยิ่งศักดิ์ยิ่งแซ่บค่ะติดตามรายการของเด่นได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีทางช่อง เก้า MCOT HD วันนี้ลาไปก่อนนะคะ แต่ละครั้งแต่ละครั้งมันก็มาลงว่าเป็นเพราะใหม่
ใหม่เจอมาเยอะมากต่อหน้าเนี่ยใหม่อาจจะบอกว่าเฮ้ยใหม่สบายมากใหม่ไม่เครียดใหม่อยู่ในห้องใหม่ร้องไห้คนเดียวทำไมใหม่ต้องมาเจอในสิ่งที่ใหม่ไม่ได้ทำ
ก็น้องใหม่ก็คงต้องมีแต่เรื่องมีแต่ราวละสิเพราะว่าทุกวันทุกวันนี้ก็มีแม่ผู้จัดการพันอย่างเงี้ยปัญหามันถึงได้เยอะ
ด่าถึงพ่อแม่เรา
detail มากขนาดนี้แล้วคนก็จะกล้าจ้างเธอเหรอ
ใหม่แค่อยากเป็นแค่ใหม่ ดาวิกาคนหนึ่งที่เป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งพี่เป็นน้องให้กับแฟนคลับใหม่